Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
Darkness means freedom. The end justifies the means. Darkness means freedom.
Retreat!
Be enveloped in darkness. You were my mentor once. Today, you are my enemy. The end justifies the means.
ป่าเขาอยู่ไหนนะ
Be enveloped in darkness. You were my mentor once. Today, you are my enemy.
An enemy has been defeated.
หายไปไหนกันหมด
Face your darkest desires.
ผม หยิบม้ามาก็ จะพูดว่าแก้ฟอร์เรนก็ ไม่เชิงนะครับแต่ว่ามันก็พอเถียงได้ โอเคผมรีก่อน เพื่อนเราเอากันอีกแล้ว
Retreat!
An ally has been defeated.
Face your darkest desires.
เพื่อนๆว่าฟอร์เรนจะวิ่งมาไหม
Be enveloped in darkness. Baby and live.
You have defeated an enemy. You have been defeated.
It's not over yet.
An enemy has been defeated.
เลเตอร์จับไปแล้วเลเตอร์จับไปแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าถอยดีกว่าลิงจะมานะ ผมขึ้นตัดเลือดเลยดีกว่า
Gabunya!
damage เราพอแล้วนะครับผมเอาม้ามาแค่เอามาชงให้เพื่อนเฉยๆนะครับชง
Darkness means freedom.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถึงจะมั่วทรงไปหน่อยแต่ผมว่ามันก็พอสู้ฟอร์เรนได้นะครับมา offlane มันเป็นตัวน่ารำคาญ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่มี ulti ผมก็ไม่เล่นนะ
Your darkest desires.
Darkness means freedom.
Your team has destroyed a tower.
เอ้า
You have
อะไรวะเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะ เฮ้ยทำไมผมเฮ้ยทำไมไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย เสียเชิงเลยเมื่อกี้นี้ คือเมื่อกี้ผมกะว่าคือตายแน่นอนนะครับ 100%
Your team has destroyed a tower.
พลาดเลยเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้จริงๆ ผมประมาทเองแหละผมที่จริงผมจะขึ้นม้าแต่แรกก็ได้นะแต่ว่า ผมเลือกที่จะไม่ขึ้นผมคิดว่าแบบจับมือโดนแล้วก็ อันนี้ แล้วก็อะไรอะแล้วก็ระเบิดแล้วก็ตายเลย
Enveloped in darkness. Resist and die!
โอ้ save my life
An enemy has been defeated.
<laughs> ลาดแบบงงๆย้อนไป
Your team has destroyed a tower.
นู่นแล้ ว เราจะไปขัดขวางการกลับบ้านของเขากัน
You have defeated an enemy.
The end
ผมพอกลับแล้วผมกลับแล้ว
justifies the means.
An ally has been defeated.
เอาย้อนตายไปแล้วไม่รู้เจอใครฆ่า
Face your darkest desire.
สลับเลนเลย ก็ขาดลงล่างเลย
Can you hear your spirits crying out?
An enemy has been defeated.
Can you hear your spirits crying out? Can you hear your spirits crying out?
ยอดลอยช่วยเพื่อน
เอ้า
Enemy ultimate.
It's not over yet.
ผมตายเพราะ
An enemy has been defeated.
อเลเตอร์2รอบแล้ว ไม่ได้ลงม้า แล้วเขาก็เลือกที่จะจับผม <laughs> ตัวเดียวด้วยนะ ตัวอื่นไม่จับ
เกิดมาทำไม
Triple kill.
เนรคุณแผ่นดิน
เสียระบบหมด
Your team has destroyed a tower.
อ้าวเป็นไงได้ผมตัวเดียว
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่า นั่น ป้อมแตก แพ้เลยมั้งนั่นจบไหม
Gabunya!
อ้าวถึงกับแพ้เลยไหมนั่น
Your team has destroyed a tower.
ไม่จบ
Retreat!
แต่ก็เกือบจะ เฮ้ยเฟนิกโดนไปแล้วกิ้งอยู่
Your team has destroyed a tower.
ไปรับกันไปรับเอาตายแล้ว
The strong survive, and the weak
Bloodbath.
Can you hear your spirits crying out? Rise me!
Onslaught. An enemy has been defeated.
จับมือไม่โดน โอ้โห
You have been defeated.
คุณเป็นคนที่ถูกเลือก
Your team has destroyed a tower.
ยอเลือดครึ่งหลอดตรงนั้นไม่ตีมาตีผม
Nope.
นี่แหละเนาะ คุณคือผู้ถูกเลือก
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Victory!
โดนจับทักเกมผมเกมนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง 9p Channel ด้วยนะครับเนาะส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไปแล้วครับ